โอ้โหพี่ต้า หินก้อนเนี่ย100 ตันนะเนี่ย
50 ตันพี่
100 ตันบ้า200 ตัน
เอ้ยมัน
ดูยังไงไป100 ตัน
50 ตันนี่นะ
200
50ผมขับมาผมเจอมาหินเยอะแยะแล้วทำไมตก200
ยังไงก็ร้อย
ตัน ดูดีๆดูดีๆพี่ดูดีๆฮะ
สอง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  สองสอง
พี่ดูไง200 ตัน
สอง
ร้อยร้อยร้อย
เชื่อนะ
อ่ะ200ใช่ไหมผมว่าร้อย
แล้วผมทำงานในเหมืองมาก่อนเลย
พี่ทำงานอะไรเกี่ยวอะไร
เหมืองไม่หม้อนะก็ไม่โคใหญ่เลยไม่โค50 ตันนะขุดหินน่ะ
ผมขุดมาเนี่ยผมเจอหินแบบนี้นะมาเยอะมากเป็นร้อยๆเป็นพันๆลูกเลยนะพี่นะ
นี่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  นี่ถ้าหินแบบนี้มันจะเบาเนี่ยถ้าสีเนี่ย
ฮะ
หินแบบนี้มันหินลอยน้ำได้แต่หินอันเนี้ย
หินอะไรลอยน้ำ
สีเนี่ยหินมันหนักแค่ตรงเนี้ยมันก็10 กิโลแล้วเนี่ย ก็ดูหินใหญ่ขนาดนี้200 ตันน่ะถึง นี่
มันถึงเหรอพี่เก่ง
ถึง
ฮะ
100 ตันนะเนี่ย
ถึงนี่นี่
ถึงเหรอ
ดูวงกว้างของมัน
สองสองสอง สอง เอา
มันถึงเหรอ
ก็
100 ตัน
ผมเรียนมานะผมว่าสูตร x หาร y อ่ะ
พี่วัดยังไง100 ตันไอ้200 ตันพี่วัดยังไง
เอาคูณให้ดูเลย
อ่ะ
สูตร x หาร y อ่ะเดี๋ยวนะ
พี่วัดแบบไหน
แล้วเรียนจบไหมเรียนจบไหมเรียนจบไหม
ผมว่าจบไม่สูงหรอกแต่
ผมจบสูงผมไม่จบสูง
ผมขุดมาเยอะว่าหินแบบนี้เนี่ย
ผมจบปริญญาตรี
ฮะ
ผมจบปริญญาตรี
ผมจบศูนย์โอ้ สูงกว่าพี่อีก
นี่ผมจบปริญญาตรีเดี๋ยว
นู่นยอดมะพร้าวนู่น
เอา อันนี้ก็ประมาณ
ไม่จบอะไรหรอกดีกว่า
อันนี้ประมาณ2 เมตร2 เมตรนะกว้างประมาณ1
อ่า
เมตร
อ่า พี่วัดอย่างนี้เหรอ
สอง 2 คูณ 1เป็นเท่าไหร่
สอง
สอง เป็นสองใช่ไหมพอสองค่าคงที่ของมันคือ100
สอง
เมตร100ก็คือ100ก็2 คูณ 100ก็เป็น200เห็นไหมมันก็200 ตันนี่คือวิชาเขาคำนวณมาเนี่ย ถ้าผมจบปริญญาตรีมาผมเรียนมาเลย
อย่าเถียงกันทั้งนั้นเดี๋ยวเอารถดำมาใส่ไปชั่งเลยดีกว่า
โอ้มันจะใส่ยังไงพี่มันสองไอ้50 ตันนะผมว่า50 ตันเนี่ย
เดี๋ยวเอารถเคน
200 ตัน
เอา
มายก
มันไม่ถึงหรอก
เล่นกันเลยไหม
อ่ะ
มา
เอารถน้ำใส่ไปวัดกันเลยไหมร้านปาล์มนี่ไหมเอาไหม
เอาเลย เลย
มันจะยกใส่รถน้ำไปยังไงล่ะ
ก็ตีก่อนให้มันแตกแล้วก็เอาไปใส่รถน้ำไปเลยเอาไหม
เอา
ไม่ต้องตีเอาก่อนนี่แหละ
เอาก้อนนี้เอา
แล้วมันจะยกไงล่ะ
พี่เก่งโทรหาเคนเลยจ้างเคนมาเลย วัดกันเลย
200 ตันนะพี่น้อง
โอ้ รถเคนนะครับ
มั่วจริงเลย
มายกหินหน่อย100 200 ตันเนี่ย ยกไหวไหม
นี่พี่เก่งพูด200 ตันเลยเห็นไหม
อ้าว
ก็มันหนัก200 ตัน
ตกลงว่า 200หรือ100 ตัน
เฮ้ย100 ตัน
เอาโอเควัดกันเลยวัดกันเลยวัดกันเลยอยากเจอกันอ่ะ
อ่ะโอเค
100 ตันอะไร
แล้วไม่เรียนหนังสือแล้วมาเถียงคนจบปริญญาตรีอ่ะ แล้วกัน1 คูณ 2ก็ได้2 ค่าคงที่มัน100ก็คือ200
คน
ตันเนี่ยวัดนี่2 เมตรกว้าง 1เมตร
มันจริงเหรอวะเนี่ย200 ตันเหรอวะ คนจบปริญญาตรีหรือว่าคนบ้าวะเนี่ย200 ตันเหรอวะเนี่ย